ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ จะปลูกบ้านหลังเล็กๆให้แม่บ้านน็อกดาวน์ราคาพอๆกับบ้านชั้นเดียวเลยครับ ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น แบบไหนดีกว่ากันเหรอครับลุงช่างเคยพูดไปแล้วโอเคมันทุกอย่างถูกสร้างมาเนี่ยต้องมีต้องมีประโยชน์และดีหมดแต่ลุงช่างจะถามกลับไปอย่างนี้สำหรับคำถามนี้เรารีบไหมอ่ะบ้านหลังเล็กๆที่เราจะสร้างให้แม่เนี่ยเราเราเรารีบมากหรือเปล่าถ้าไม่รีบมากเนี่ยสร้างแบบวิธีการปกติอ่ะลุงช่างว่าโอเคกว่า โอเคไหมครับอย่างน้อยนะเอาแบบแฟร์ๆนะครับไม่ได้บอกว่าบ้านน็อกดาวน์ไม่ดี การเชื่อมต่อจุดต่างๆเนี่ย ในการก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กก่อผนัง ฉาบปูนเข้าไปเนี่ยมันจะเชื่อมเนื้อของบ้านเนี่ยเข้าด้วยกันเป็นลักษณะที่เป็นเนื้อเดียวเพราะฉะนั้น ความเขาเรียกอะไรความยึดยึดเหนี่ยวกันเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยมันมากกว่าบ้านน็อกดาวน์แล้วกันเอางี้นะครับส่วนบ้านน็อกน็อกดาวน์ลุงช่างก็เคยบอกไปแล้วมันมีข้อดีของมันอยู่แล้วซึ่งโอเคมันเรื่องความสะดวกความรวดเร็วนะครับมันสามารถจะยกมาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นลุงช่างก็เลยต้องถามกลับไปว่าถ้าเราไม่รีบอ่ะ ก็พิจารณาที่บ้านปกติก็น่าจะโอเคนะสำหรับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ถมที่ในที่ดินตัวเองแต่ที่ข้างๆอ้างว่าเดือดร้อนเพราะว่าแต่ก่อนใช้ที่ดินเราเป็นแก้มลิงรับน้ำ เพราะว่าพื้นที่ผมต่ำแต่ตอนนี้ผมอยากจะถมที่สร้างบ้าน ตอนนี้ที่ข้างๆร้องเรียนศูนย์ดำดำรงธรรมครับอ่ะอย่างนี้ลุงช่างตอบได้ตอบอย่างนี้ครับโอเค แต่ก่อนเนี่ยเราไม่ใช้ที่ดินเขาก็เหมือนกับระบายน้ำมาที่เรา อันแรกเนี่ยก็ผิดแล้วโอเคไหมครับเข้าใจก่อน เขาผิดแล้วนะข้อแรกข้อที่สอง เรามีสิทธิ์จะถมที่ของเราไหมมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่มีข้อแม้นิดนึง การถมที่ของเรา ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับที่ข้างเคียงความหมายของการไม่สร้างความเดือดร้อนเนี่ย ไม่ใช่การที่เขาระบายน้ำมาลงที่เราไม่ได้คือความเดือดร้อนอันนั้นไม่นับนะครับแต่ถ้าเราถมที่ของเราแล้ว ทำให้กำแพงเขาพังสมมุตินะเขามีกำแพงกำแพงเขาพังหรือน้ำจากที่ของเราที่เราสูงกว่าเราถมแล้วสูงกว่าเนี่ย เวลาฝนตกแล้วไปลงที่เขาอันเนี้ยเราต้องเป็นผู้รับผิดชอบหมายความว่าเราต้องไปทำดักน้ำในที่ของเรามาหาทางระบายอะไรต่างๆก็ว่าไปโดยที่ไม่ให้น้ำจากที่ของเรา ไปลงที่ของเขาแต่ความเดือดร้อนที่อ้างความเดือดร้อนว่าเคยระบายน้ำทิ้งในที่ของเราได้แล้ววันนี้ระบายไม่ได้ไม่ใช่ความผิดเรา ล้านเปอร์เซ็นต์ ไปชี้แจงแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่ความผิดเรา การที่เขาใช้ที่เราเป็นที่รองรับน้ำเนี่ยมันเขาผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับถึงวันนี้เราจะใช้สิทธิ์ในการที่จะทำประโยชน์ในที่ของเราเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนก็มีกฎหมายอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรบนที่ของเราต้องไม่สร้างความเดือดร้อนถ้าเราถมที่ของเราสูงกว่าเราก็ต้องป้องกันไม่ให้ดินลงไปที่เขาถ้าไปชนกำแพงเขาต้องไม่ให้กำแพงเขาเสียหาย ต้องไม่ให้น้ำจากที่ของเราไปลงที่ของเขา โอเคไหมครับอันนี้ตอบตอบได้เลยชัดเจนไม่ยากนะครับ